เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2564 เวลา 13:30 น.ถึง 17 น.สส.ประทวนสุทธิอำนวยเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนายขวัญชัยจำนงสารและทีมงานผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยให้กับประชาชนในเขตตำบลโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจำนวน 47 ครัวเรือนโดยมีฝ่ายปกครองตำบลโคกสลุงนำโดยกำนันติ๊กเงินสลุงกำนันตำบลโคกสลุงพร้อมด้วยคณะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลโคกสลุงอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบให้อยู่ในระยะห่างทางสังคมตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดและตรวจวัดคัดกรองผู้ที่มารับถุงยังชีพทุกคนทุกท่านอย่างครบถ้วนที่ได้รับผลกระทบน้ำไหลหลากและประสบปัญหาโรคโควิด -19 ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับประชาชนซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการดูแลทุกสุขของประชาชนอย่างทั่วถึงทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มปตท.หรือปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยที่ได้มอบถุงยังชีพและหน้ากากอนามัยมาให้ทางอำเภอและฝ่ายปกครองอำเภอพัฒนานิคมเพื่อแจกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่อจากนั้นท่านสส.ประทวนสุทธิอำนวยเดชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1ได้เยี่ยมชมสถานีรถไฟบ้านโคกสลุงสถานีที่รองรับนักท่องเที่ยวทางรถไฟลอยน้ำท่ามกลางวิวธรรมชาติของผืนน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และที่นี่มีข้าวแตนน้ำแตงโมสิ่งหนึ่งที่เป็นของฝากที่โดดเด่นของสถานีรถไฟบ้านโคกสลุงจากกลุ่มแม่บ้านโคกสลุงที่ขายดิบขายดีเพราะมีความกรุบกรอบหอมหวานมันจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกสลุงยังเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงอีกด้วยนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน